ฟรีนะเขาบอกว่าเขาจะให้เราใช้เลย แต่ต้องโฆษณาไอ้ตัว Canon เท่านั้น จะทำอะไรก็ช่าง แล้วเราเป็นเกณฑ์เป็นงานเขาก็จะให้เราว่าภายใน3 ปีต้องใช้ของเขาอย่างเดียวเลย ห้ามใช้อย่างอื่น เราก็โอ้ไม่เอาไม่อยากได้ของฟรีเพราะเราไม่ใช่เป็นนักอาร์ตแต่เขาบอกว่าช่องของซันญ่าน่าทำน่าได้กล้องฟรีมาใช้เขาก็เขียนจดหมายมาบอกเนาะ แล้วอีกอันหนึ่งก็ของ company ที่ขายยาเป็นพวกยา ไอผลิตยาของอเมริกาเขาก็อยากให้ซันญ่าทำเกี่ยวกับเรื่อง ผลิตภัณฑ์ของเขานะเขาเขียนมาโดยตรงเลย ซันญ่าก็เขาบอกว่าให้เขียนอีเมลกลับตอบเขาเลยว่าต้องการ เขียนคำว่า yes หรือ no ไม่ต้องอธิบายอะไร เพราะเขาดูเราเขาบอกอย่างนี้นะ ซันญ่าก็โอ้มันก็ดีเหมือนกันนี่หว่า จะมีคอสปอนเซอร์เข้ามา จริงเหรอ <laughs> เตียเดน อยากได้กล้องนะแต่เตียเดนต้องใช้กล้องของเขานะ ต้องไปให้ตลอดนะทำให้ได้ลงคลิปให้ได้เยอะ เขาจะมีข้อแม้มีเงื่อนไขของเขาอยู่อ่ะ พี่อ่านดูแล้วพี่ก็ มันแพงเกิน เดี๋ยวเราต้องมาใช้ตัวเสริม รู้ไหมว่าไอ้ตัวกล้องที่มันเป็นกล้องซูมอ่ะ ตัวนั้นอ่ะแพงกว่ากล้องที่เขาจะให้เรามาฟรีๆอีก พี่เคยเล่นกล้องอยู่อเมริกา รู้ไหมว่าพี่สามารถเอากล้องนั้นน่ะ ไปขาย2-3 ครั้ง พี่สร้างบ้านได้2 หลัง <laughs> แล้วพอพี่มีปัญหาจากอเมริกา พี่ก็ไม่ได้หอบเอามันมาเล่นที่บ้านเราเลยนะ มันก็เหมือนเป็นของเก่า พอเป็นมือสอง ก็เอาเข้าช็อปมือสองไปเลย ขายไปก็เอาเงินพับเข้ากระเป๋าไว้ มันก็หลายแสนอยู่นะ <laughs> มันคงมีข้อมูลที่มีใช่ถูกต้อง เดี๋ยวถ้าเราทำเนี่ยน้องเสเด่นทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจดหมายมันจะมาหาเราเองค่ะ ถ้าทำไปเรื่อยๆ เหมือนที่ซันญ่ามันไปเห็นในคลิปที่ซันญ่าเดินทะเลเดินอะไรไง แล้วเขาก็บอกว่าเขาได้ดูแล้ว เขาแนะนำตัวเขาเองอย่างดีในอีเมลอ่ะซันญ่าก็เอามาแปลแหละ แปลว่ามันเขียนอะไรเรามาวะแล้วก็มีบริษัทของประเทศจีน มันเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์อะไรสักอย่างนี่แหละ มันก็บอกว่าให้ซันญ่าช่วยทำให้มันหน่อย มันจะเอาของมันอ่ะ มาเป็นสปอนเซอร์จ่ายค่าไอ้นี่ให้เราค่าขายยานี่แหละให้เรา มันบอกว่าแต่ต้องทำไอ้เอาต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องไอ้การผลิตของบริษัทเขาด้วยนะ เขาก็ส่งข้อมูลมาให้ครบเลย ทั้งหมดน่าจะได้ประมาณ 3-4 อย่างแล้วล่ะ ที่เขาทำอยากให้ซันญ่าช่วยเป็นไอ้ เอาของเขาเผยแพร่นะ ซันญ่าก็ไม่ได้มีศักยภาพอะไรมากมายขนาดนั้นเลยไม่ได้ใส่ใจเลยค่ะ จริงๆ หรือว่ามันเป็นอีเมลสุ่มไม่รู้นะน้องเด่นไม่ได้รับบ้างเหรือว่าไม่ได้เปิดอ่าน มันไม่ได้อยู่ในช่องอีเมลขยะเลยนะ มันจะตรงมาหาเราเลยแหละ มันจะใช้อีเมลของเราเลย แต่ถ้าเราไปลองตรวจอีเมลขยะ มันจะมีบริษัทอีกนี่อีกอันหนึ่งของที่สัญญาได้ก็คือ Scuba Diving อ่ะดำน้ำ สัญญาก็รู้ตัวว่าเออฉันเป็นคนนักดำน้ำอยู่เนี่ย ผมมีเมลร้านขายส่งเคสโทรศัพท์จากจีนส่งมาเสนอราคาคงเห็นผมลงโทรศัพท์ที่พิจิตร เขาสามารถมากเลยนะกลุ่มเนี้ย แล้วมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ของพี่น่าจะเป็นเครื่องอ่ะ เครื่องใหญ่อ่ะ เครื่องจักรกลใหญ่เขาเห็นว่า พี่ดูไอ้นี่บ่อยด้วย ไอ้ที่เขาสร้างสะพานกับไอ้สะพานเชื่อมเส้นทางบนเขาของจีนน่ะ แล้วก็มีไอ้ตัวที่ว่ามีพัดลมอันใหญ่ ๆ แล้วรถคันใหญ่มาก มันลากแค่มันลากไอ้ตัวซี่ที่เป็น ใบพัดใหญ่ๆ ยาวๆอ่ะ ที่มันไปทำกังหันลมอ่ะ กังหันไฟฟ้า พี่ดูมากดูเป็นวันเป็นคืนมันสงสัยแล้วเราก็กดไลค์อยู่แล้วไง แล้วก็โอ้ perfect โอ้ว้าวอะไรแล้วก็แค่คอมเมนต์แค่นั้นเองนะ แต่มันดูความยาวของมัน มันก็เลยส่งจดหมายเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาให้นะ มันบอกว่ามันเข้ามาดูในคลิปในช่องเราทั้งนั้นนี่มันไม่มีอะไร นี่เวียสัญญาก็ไม่สนใจที่จะลงให้มันนะ เพียงแต่อยากจะลองทำคลิปดูเฉยๆปีนี้นีเวียดูให้จากของเดิมที่มีอยู่มันเพิ่มขึ้นมายอดได้จากนีเวีย200กว่าเหรียญนะ แล้วก็ไอ้ธรรมดาไอ้ของเก่าอย่างไอ้ที่สัญญาเที่ยวนี่ไม่ขึ้นเลย อยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องอ่าวไทยไม่ขึ้น แล้วมันก็บอกให้เราทำเนื้อหาให้ตรงเราก็เสร็จพยายามมากเลาะอยู่แถวบ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้นะคะ อะไรก็ไม่รู้เนาะ แล้วเขาก็ไม่ได้สั่งให้เราปรับเนื้อหาอะไร แต่ให้เราทำความยาวอย่างน้อย20 นาทีขึ้นไปเนาะ แล้วสัญญาก็ลองตัดคลิป